มันเลี้ยวง่าย มันไม่ใช่เลี้ยวง่ายแบบคือมันคุมดีอ่ะไม่ได้ปะ
อืม เนี่ยแต่คันนี้คือแบบหนักเลยอะหนักไปเลยอะ ไม่ได้อาบชัวร์ มาสักพักใหญ่แล้ว ก่อนต่อยตึงขนาดนี้ฝึกมานานไหมครับ สภาพฝึกอะไรอะ ไปต่อยกับเขาก่อแตกไม่เป็นอะ ไปหาให้เขาสอนนั่นแหละ สภาพตัวผมยังเอาไม่รอดเลยคิดดูดิ ผมเคยไปให้เขาสอนเลยครับ เขาบอกว่าถ้าอยากเก่งต้องไปเรียนกับคนที่เก่งกว่าแค่นั้นเอง เราจะไม่เอ่ยตัวเองว่าเก่งสุด เราอยากรู้อะไรก็แค่ถาม อยู่นะฉุนจัดก็ดีใช่เหรอ ไม่มันมีตั้งแต่ครั้งที่
กลับแล้ว
ครั้งแต่เช้าแล้วครับที่ไป กับพี่เลีย คือเทสเขางัดอยู่ใช่ปะแล้วผมก็ไปงัดตัดหน้า สองรอบอ่ะสองครั้งอ่ะที่วันนี้ที่นายกเอากล่องมาให้ผมอ่ะ ที่พิธารัตน์มาตรงร้านกลางนะพี่หมอ นั่นแหละครับวันเนี้ย
คิดว่าซ่อมปะ
ทำไมอ่ะไม่ชน
อยากได้ชน
มีสเก็ตพออยู่ครับ อยู่นะบับเละพอดี เอ๊ะใจเย็นๆนะ อย่าทะเลาะกันครับ
ครับ
เดี๋ยวโดนต่อย ไหนคนดูหลอกผมมะเนี่ยว่าได้แล้วเนี่ย โอดี เมื่อเช้าเขาว่าอะไรเขาไม่ได้ว่าเลยครับ แต่เขาฉุนๆบอกเขา ทำเสียงตึงใส่ว่าเออไปเถอะอะไรเงี้ย แบบเออไปเถอะเนี่ยแบบตึงๆหน่อยอ่ะ เมื่อก่อนเอาแก๊งมีคนบอก1.40ไม่คนดูก่อนลาดเขียนเนี่ยกี่นาทีเนี่ย ที่บอกให้ผมมาร้านกลางเนี่ย กี่นาที กี่นาทีคนดูเอาเรื่องนี้กันกี่นาทีนี่ แม่งเอ้ย
ได้ปะรอ
ยังไม่ได้รอไปละไป
ไม่
ตำรวจพอครับในร้านขวาดิ ไปเก่งไม่ได้ ใช่ครับถ้าตีกัน story สนุกสนุกครับอย่าไปซีเรียสเลยนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นอย่าซีเรียสอย่าซีเรียสครับ ดูให้เป็นแค่ในเกมครับใจเย็น ตี 1:40 ตี 1:40ซ้ายขวาพี่หมองรีบไปหน่อยพี่
เองขอบคุณพี่กิติพงษ์ให้พี่ดิสิ
กีฬา
เองเรียกว่าพี่เซิร์ฟคนนี้พี่จำชื่อได้พี่เซิร์ฟ
กีฬา
พัน
ขอบคุณมากครับพี่เซิร์ฟ
เนี่ย
ไปเอา พี่หมองพี่หมอง
นะ
เอาไหมเขาบอกแล้วเอา
ได้
เขาบอกแล้วว่าเอาเขาบอกว่ากันดีกันได้อย่างงี้นั่นดูนะมาดู จับตาช็อตนี้ดีๆกูโดนกระทืบแน่ งัดได้ไหมครับพี่ เฮ้ยได้แล้วครับ กูโดนกระทืบแน่ นั่น กูโดนกระทืบนั่น กระทืบไมเบส นั่น นั่น เกือบโดนกระทืบ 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 พี่เขาอยู่ไหนละ เกือบโดนกระทืบ กระทืบไปเบสมา เกือบโดนกระทืบ ไม่ต้องพี่หมองพี่ไปพี่เร็วพี่
จริงรู้ป่ะมันเพราะอาวุธอะ
เห็นแล้วพี่แล้วพี่เกือบโดนกระทืบพี่ เกือบ เขาเจาะตั้งนานเขากดก่อนด้วยไอ้เหี้ย กูเข้าไปกูไปเจาะเลย ไม่คือประเด็นอะคือผมเข้าใจเข้าไปเว้ยแล้วผมก็เจาะแบบแป๊บเดียวอะแล้วผมก็แล้วแม่งถือไมเบสอะ แล้วเหมือนเขาเจาะ
มันถือสองคนเว้ยและทีเนี้ยคือว่าถ้ามันจะเอาใช่ไหม เมื่อกี้กูรอฟังเสียงด้วยมันจะโดนหรือเปล่า แต่กูเข้าไปไปเรียกเป็นพระดีแล้วมันต้องออกมาสามคนไง ไม่ใช่ปะ เฮีย
ถึงมันก็ที่ไม่ถือไมเบสแล้วเมื่อกี้อะมันวิ่งติดเหี้ยอะไรไม่สักอย่างเนี่ยพี่
กูไม่รู้อะไรกูไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่เอาวะ
ไม่รู้ว่าไม่มันถือเลี้ยเมื่อกี้มันวิ่งจะใส่หลีมันติดอะไรไม่รู้อย่างเมื่อกี้ตอนมันแบบตัวมันเด้งอ่ะมันก็วิ่งออกไปเลย
กูเราคิดอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่เอา
เจ
ตำรวจมาเหรอ
๊
มึงบอกในแชทดิ
กลัวกลัวกลัว เฮ้ยพี่ไป GPS ก่อน GPS ก่อน ไปได้ไป
มึงบอกนะแชทก่อน
บอกว่าอะไรอ่ะไอ้ที่ไปพูดดีกว่าพี่ นักแชทไม่บอกเดี๋ยวคนเขาไม่เข้าใจอีกว่าแบบเออนี่นั่นดิพี่
นะ โทรไปก่อน
ตัวใครล่ะประเด็น
ไม่เตรียมเพลเลยก็ดี
พี่นนท์เนี่ย
ใช่เอาเพื่อนดีกว่า ไม่ใจเปรี้ยวไปนิดนึง
ฮัลโหลพี่นนท์เนี่ยครับ
กูไม่รู้กูจะเก็บ
พี่
ครับ
บทหรือเปล่า
เมื่อกี
พี่รู้กูถือกล้องก่อน
้เจช็อตพิเศษครับพีเอสเขาจอดรถหน้าร้าน3 คันใช่ไหม
ใครนะ
TTS ทองสุกครับพี่
อ่า
ก็คือแล้วผมก็แบบไปงัดร้านอ่ะพี่แล้วเขางัดก่อนแล้วผมไปงัดแป๊บเดียวเสร็จแล้วเขาถือไม้อ่ะพี่
อ่า
สองคน
เก็บดนตรีครับ
ได้เหรอ
ครับ เมื่อกี้ เขาถือไม้
โอเค
ไม่มาบอกไว้กับพี่ฝากกระจายข่าวหน่อยครับพี่
ใช่ซื้อเพจอะไรก็ดีนะ
ซื้อพี่ไม่ก็ดีครับ
โอเค
โอเคครับพี่มาบอกพี่ไว้ก่อนเลยนะเนี่ย ซ้ายพี่มองซ้าย
ใช่ไหนอ่ะ
ซ้ายเนี่ยคุณน้ำนี่ นั่นน่ะรถไกลๆอ่ะ
พี่กูก็เตรียมฟังแล้วคุณรอฟังนะคุณดูหรือเปล่า แล้วใคร
อ้าวไม่ใช่นี่หว่าอ้าวสองไงอ่ะ
มันอยู่ข้างบนจีมันอยู่ข้างบนเปล่า
ไม่ใช่ด้านล่างดิ นั่นบนจะไปไหน
เขาบอกคุณน้ำเหรอ
ไม่ใช่เขาบอกผม
มูลมัดกินจีอยู่บนจีมันอยู่ข้างบนเว้ยนี่ขนาด
ใช่อ่ะพุ่มไม้แบบ
จีมันอยู่ตรงสะพานอ่ะแต่แบบกูคิดว่ามันอยู่
ไม่แต่แบบถ้าเราอยู่ใต้สะพานไม่ก็เหมือนกันหรือเปล่าพี่หมอง เนี่ยสมมติแบบเหินขึ้นมาเนี่ยทำเหินก็มีนะด้านล่าง ทำไมให้เขารีบชอบมาหนักตีของเราทำอะไรผิดอ่ะแค่จอดคิดว่านั่นเฮ้ยดู
อย่า ไม่เมื่อกี้กูว่าก็มัน
วัน แล้ว
ไม่ใช่พี่ไม่หวั่นแต่แบบคือจะเอาก็ต้องเอาอ่ะใช่ปะ
ถ้าเขาตีก่อนก็เราไม่ได้เปิดก่อนนี่ ถูกปะล่ะ
แล้วกูรอถ่ายรูปอ่ะ
อย่างนี้ พี่หม่องเราจอดร้านไหนไปบ้างนะ ไอ้เหี้ยไปเก็บก่อนพี่ ไปทางซ้ายทางซ้ายขึ้นไปดิพี่หม่องขึ้นไปดิเผื่อเจอขึ้นไปก่อน ขึ้นไปเจอเดี๋ยวไปเก็บก่อนก็ได้
เองช่วยแบบขอบคุณพิเศษทีได้ป่ะ
พี่ครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ไปเอา
ไม่พี่ ไม่ต้องนะครับเดี๋ยวเราจบกันก็ได้ถ้าเปิดดีกว่าให้เขาเปิดดีกว่า พี่เตรียมไว้ก่อนดีกว่าครับเตรียมไว้ก่อนดีกว่า ไม่พี่เจนเดี๋ยวผมขอ
ไม่ไปเก็บกับพี่หม่อง ไปใช่ซ้ำเองเฮ
ไม่พี่ปล่อยเขาไปก่อน
้ ยโคตรหนาวเลยอ่ะเมื่อกี้ วันนี้รู้สึกร้อนๆกลายเป็นหนาวเลย
ไม่เนี่ย ผมขอ
เดี๋ยวที6 โมงอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปก่อนพี่แล้วก็เดี๋ยว
ที่หลาย F2 แก๊งดูด้วยก็ดีโอเคครับ
ท่าน
ไปห่างกันไอ้ใจเย็น เหนื่อยอีกเลยอ่ะ มันไม่เอาไม่ได้เก็บสมัยก่อนไปเล่นบ้านเดย์ครับ ว่าพิมพ์อ่านไม่ทันเลยเมื่อกี้
ตรงไหนวะน้อง
วะ
เอาตรงๆมันเสียเวลาละ
ไม่รู้ไปเก็บก่อนนะพี่เก็บก่อนนะ
เมื่อกี้32ว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่ถ้าจริงๆอ่ะไหวเลยอ่ะ
ถ้ามึงได้ลุกอ่ะถ้ามึงไม่โดนเคลียร์ว่าพี่ได้พี่ว่าได้อยู่
ได้อยู่แล้วไม่ผมเล่นเป็นอยู่ในนั้นอ่ะมันมีจุดกระโดดอยู่น้ำตีไม่ถึง
ว้าย พี่โอ้ยแล้วแต่ไม่เงย
ไม่แต่เราเลี่ยงไปก่อนก็ได้พี่เอ๊ะสามารถโดเนทกระชาได้ที่นี่เลยครับ นี่ครับสามารถโดเนทกระชาเลยครับแปะไว้แล้ว ผมแปะไว้แล้วตรงนี้เลยครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลยครับตรงเนี้ยตรงเนี้ย ขอบจอ ไหวไหมผมว่าไหวครับถ้าสู้จริงๆถ้าของพอกันเลยนะไหวยังไงก็ไหวชิวเลยอะ แต่ถ้ากระเทียผมน่าจะต้องคุมไฟเองครับผมขอคุมไฟเลย ถ้าเขาจะวอจบเลยเนี่ย แต่ถ้าเขาตีกันนะก็ปกติไปกันก็ได้ครับ
ต่อไปล่าล่าใช่ไหม
ดูเนขั้นต่ำกี่ลูกครับแล้วแต่เลยครับพี่เอาตามที่พี่สะดวกเลยพี่ไม่จบเตียนยาวๆ เล่นไหวยอมแพ้ ไปเคียไม่มีของอะดิ
พี่ตะไปดีแลน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกาชาเลยครับ
ดีแลนรู้เรื่องยัง รู้เรื่องหรือยัง
เพราะเราไม่มีของเว้ยสามารถดูเด็กกาชาได้นะครับพี่
รู้เรื่องหรือยัง เมื่อกี้ผมไปงัดร้านใช่ไหมถ้าทองสุกอยู่หน้าร้านแล้วทีเนี้ยผมไปงัดไอเหนือเนี่ยเขาไปงัดปุ๊บ
ยาไปไหนไว้ชิวบอกเลย
มันอ่ะออกมาปุ๊บแล้วมันก็เข้าไปควัก ของออกไปควักของมันจะตีเหนือแต่ทีนี้มันไม่ได้ตี แต่เตรียมตัวไปแล้วกัน
เอ้ยคุณดูเวลาแรกกี่โมงนะพี่เวลาพี่เลียหน่อยเดี๋ยวโทรหาพี่เลียด้วยนะ
หนูวิ่งเข้าไปเขาควักโมโหนี่ไงพูดถึงมาเลย
นี่ไง หาละ
อ๋อกูยอมแพ้
เอ้าอะไรอีกอ่ะไม่ทำอะไรเลยนะ
กูท้อแล้วเจอเหนือสมุทรอะลาก่อนทุกคน
ถามจริงเหนือทำไงไวจัง
ไม่อะไรพี่
เหนือพี่ไม่ไหวกับเราแล้วนะ
เอ้าใจเย็น16
อย่าดิ้นดิมันหลุด ให้กูได้ลุ้นหน่อยเถอะวะ
ไม่ทำด้วยกันครับพี่ไม่อย่าซีเรียสครับอย่าซีเรียส
ฮาร์เปอร์สู้ๆนะพี่เชียร์เรา
เอาอย่างนี้พนันกันไหมใครจอดได้ให้10,000เลข40
ฮาร์เปอร์ต้องชนะ เมียวอ่ะ
โอ้โห
กูไม่เอาของมาได้ในรอบนี้จริงๆต้อง
กะอาร์ตตังซื้ออีกแล้ว
พี่บอกเลยนะเหนือสมุทรอ่ะ10
10,000
วิพี่นับละ
นั่น มีคนยืนยันให้แล้ว
เกินโอ้โห10 วิ
เออมันเจาะยังไงวะ10 วิอยากจะรู้เหมือนกันมาเดี๋ยวหนูเอารถไปแอบก่อนนะ
พี่อะไรแล้วกูจะไปไงอ่ะเอา
นะ10 วินั่นกูได้ฉายาใหม่อีกแล้ว เมื่อกี้กูไก่จะเดินกระทืบอยู่เลยอีกเละกูเข้าร้านมาก็ไม่ กูผิดอีกเละ บีบคอตัวเองตายคุณดูฆ่าตัวตาย OC เนี่ยแหละ ทับได้ OC ละ ไปอัดอีกโลนึง ตรงนี้เดี๋ยวโดนชี้นะ10 วิฟังกันแปลกๆจริงผมแปลกจริง จริงๆไม่เป็นแบบ แถมกำไร10 วันอะไรอย่างงี้แล้วมาหาบุคคลที่สามไม่ค่อยถ่ายรูปเอ้ยขอบคุณ1,000 bit ครับพี่ขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณ100 bit ด้วยครับพี่ขอบคุณครับนี่ใช่ที่นะ10 วิ